สวัสดีครับ วันนี้ กับผมอีกครั้งนะครับนายหัวตัวดำ การทำเกษตรนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะมองแล้วฟังอย่างเดียว ใช้วิธีการฟัง ใช้วิธีการ ได้ยินเขาเล่ามา แล้วมาทำเกษตรและจะประสบความสำเร็จ วันนี้ผมพามาดูพืชชนิดหนึ่งที่เขาเคยบอกกันนักหนาว่า เป็นพืชทองคำเป็นพืชที่ปลูกแล้วคนปลูกจะรวย การฟังมาแต่สิ่งที่เขาพูดแล้วมาทำเกษตร ผลก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือต้นอินทผลัมซึ่ง เป็นต้นพันธุ์บาฮีครับ เป็นพันธุ์ที่ทานสด เป็นพันธุ์ที่มีประโยชน์กับร่างกาย ทานแล้วดีต่อร่างกายมากมาย นั่นคือคำที่เขาบอก และเขาบอกต่ออีกครับว่าการขยายพันธุ์ให้ได้ผลเร็วที่สุดคือการใช้หน่อ ซึ่งมีอายุตั้งแต่สองปีขึ้นไปมา ปลูก แล้วก็จะได้ผลเร็วขึ้น การฟังมาครับ แต่หน่อมีมูลค่าถามว่าถ้าเป็น ชาวบ้านที่ต้องลงทุนหน่อมีมูลค่าถึงหน่อละประมาณ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พัน บาทต่อหน่อ ต้องใช้เวลากันในการปลูกและพักถึง สาม เดือนขึ้นไป ถึงจะรู้ว่าหน่อนั้นอ่ะมันเริ่มที่จะมีชีวิต วันนี้ผมพามาดูครับ หน่อนี้ครับ ปลูกมาแล้ว เดือนนี้เป็นเดือน สี่เดือนแล้วนะครับ ซึ่ง เกษตรกรก็ต้องดูแลอย่างดี รดน้ำรดรดน้ำอย่างดี นี่คือผลครับ ผลที่เราได้รับจากการฟัง กะฟังฟังอย่างเดียวแล้วมาทำ ไม่ได้ใช้องค์ความรู้ ไม่ได้ศึกษาสิ่งที่เรามี เราก็จะได้ หน่อที่มีราคา สี่พัน แบบนี้ครับ รากมันไม่เดินครับ รากมันไม่เดิน หัวใจมันตาย มัน มันตาย มันแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้ ขาดการศึกษาว่าต้องทำอย่างไร ต้องให้น้ำอุณหภูมิไหน ต้อง ต้องมีการใส่ใส่ยาฆ่าเชื้อหรือไม่ ต้องฆ่าเชื้อราหรือไม่ นะครับ หรือว่าต้องให้ต้องปลูกในเวลาไหน อุณหภูมิควรจะมีเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เราขาดองค์ความรู้จากการที่มาทำเกษตร คำว่าเกษตรกรนะครับ คนบางคนปลูกมะเขือสามต้น ออกผลมาก็เรียกตัวเองว่าเป็นเกษตรกร ปลูกผักชีได้กินก็เรียกเกษตรกร แต่เกษตรกรที่ดีที่จริงๆความหมายเกษตรกรคือ คนที่ทำเกษตรและได้เงินจากการ ได้เงินเลี้ยงชีพจากการการทำเกษตร นั่นคือเกษตรกร เพราะฉะนั้นวันนี้ฮะในหัวตัวดำกำลังจะบอกว่าถ้าเราจะทำเกษตร ต้องศึกษาหาองค์ความรู้จากรอบด้าน แล้วศึกษาแล้วเริ่มจากการทดลองเล็กๆ เมื่อมันได้ผลแล้วถึงขยายไปสู่การทำการทำเป็นอาชีพที่ใหญ่ขึ้น วันนี้ครับในหัวตัวดำ เลยนำเสนอเรื่องอินทผลัมแยกหน่อครับ ซึ่งมันก็ ทำให้เราเจ๊งได้เหมือนกัน วันนี้ครับ เรามีหน่อที่ไม่ดีและเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำการแยกหน่อแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมท่านได้ชมติดตามในหัวตัวดำต่อไปนะครับ